ที่ดินโคตรสวย 11 ไร่ 3 งาน อยู่ตรงข้าม มจร.กาฬสินธุ์ ไฟฟ้า ถนนสาธารณะ 2 ด้าน เหมาะสำหรับที่จะทำธุรกิจและสร้างบ้านขาย
สวัสดีครับวันนี้เจตนาอสังหาริมทรัพย์จะพามา ดูที่ดินอีกแปลงนะครับอยู่ที่ บ้าน มอดินแดง ตำบลโพนทอง อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ดินแปลงนี้นะครับติดถนนสองด้านด้วยกัน ด้านแรกก็คือติดถนนลาดยางนะครับ สถานที่ตรงข้ามก็คือจะกำลังจะสร้าง มหาวิทยาลัย
มจร.วิทยาเขตกาฬสินธุ์
นะครับแล้วก็อีกด้านติดถนนลูกรังนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับหน้ากว้างนะครับข้างหน้าเนี่ยคือ80เมตรด้วยกัน ยาวไปเลยนะครับยาวไปเลย นะครับ80เมตรแล้วก็ด้านหลังเนี่ย ลึกก็คือ240เมตรนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับนู่นนะ ไปถึงก็คือต้นยางพาราด้านหลังอ่ะเดี๋ยวเราจะมา เดินรีวิวนะครับ มีไฟฟ้านะครับไฟฟ้าพร้อมเลยนะครับตรงนั้นไฟฟ้าพร้อม หน้ากว้าง80เมตรกว้างมากๆเลย เหมาะที่จะทำบ้านจัดสรรเนาะนะครับบ้านจัดสรร แบ่งล็อก นะฮะหรือว่า อาจจะทำเป็น โรงงานก็ได้แถวเนี้ย นะครับตรงข้ามก็ ข้างหน้าเนี่ย จะไปตรงเทศบาลตำบลโพนทองประมาณสัก400เมตรเนาะ นะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยถนนติดถนนถีนานนท์ที่จะไป อำเภอเมือง กาฬสินธุ์เนี่ย ห่างประมาณสัก3 กิโล แล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยนะครับก็คือจะไปที่อำเภอสมเด็จไปสกลนครไป มุกดาหารนครพนมอุดรธานีก็สามารถที่จะไปได้ มีไฟฟ้านะครับตรงนี้ สวยมากๆเลยแปลงนี้ก็เหมาะ ที่จะทำธุรกิจ นะฮะ ตรงข้างหน้า หน้ากว้าง80เมตรนะครับลึก240เมตร คือตอนนี้เขาเช่าปลูกมันอยู่เนาะ เช่าปลูกมันอยู่นะครับก็คือ เพื่อน ญาติพี่น้องกันนี่แหละ ชอบปลูกมันนะเดี๋ยวที่ดินนะครับก็คือจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตรงแนวป่ายูคานี่ครับ นะครับป่ายูคาเห็นไหมนะครับแล้วก็ลึกลงไปเลยข้างล่างนะครับ240เมตร ถนนนะครับหัน แปลงที่ดินเนี่ยนะครับออกไปทางทิศเหนือเนาะนะครับทิศเหนือก็คืออยู่ตรงนั้นนะครับตรงข้ามถนน นะครับทิศ ตะวันออกนะครับก็คืออยู่ขวามือเรา นะครับทิศ ตะวันตกอยู่ตรงนู้นเนาะนะครับแล้วก็ทิศใต้ นะครับอยู่ด้านหลังแปลงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในหน่อย นะครับ ตรงนี้อยู่ที่บ้านมอนินแดงนะครับอยู่ที่ ตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ นะครับที่ดินเราเดี๋ยวจะดูตรงนี้ฮะ นะครับมันอาจจะรกหน่อยเนาะเพราะว่าเขาเช่าปลูกมันนะครับ เนี่ย กำลังเจริญนะครับเส้นนี้เส้นตัด ที่จะไปอำเภอสหัสขันธ์ด้วย นะครับก็ ที่ดินเนี่ยนะครับต่ำกว่าถนนประมาณสัก50 เซน นะครับตอนสัก50 เซนนะครับดินดีน้ำดีนะเห็นไหมนะครับดินแดงอย่างดีเลย นะครับอันนี้คือเราเข้ามาอยู่ในแปลงที่ดินแล้ว แปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับที่จะทำบ้านก็ได้เนาะนะครับเพราะว่าตรงข้ามเนี่ย กำลังจะมีมหาลัยตั้งนะครับเขาสร้างแล้วนะครับเขาสร้างแล้ว นะครับ ด้านหลังเลยนะครับนู่นนะครับด้านหลังเลย นะครับลึกมากๆเลย240 เมตรเนี่ยหรืออาจจะซื้อไปที่จะแบ่งล็อกเนาะจัดสรรก็ได้นะผมว่า จัดสรรแบ่งล็อก ทำบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ย ทำโรงงาน ลึกมากๆเลยนะครับไฟก็มีละ ติดถนนสองด้านด้วยสวยมากๆเลย นี่ครับบรรยากาศ11 ไร่ 3 งาน 17 ตารางวา ข้อดีนะครับแปลงนี้คือไฟถึงเนาะนะครับไฟฟ้าถึง แล้วก็ติดถนนสาธารณะสองฝั่งด้วยกันนะครับฝั่งข้างหน้าก็คือเป็น ถนนลาดยางนะครับฝั่งข้างๆก็คือเป็นถนนคอนกรีต นะครับเดินรีวิว เดี๋ยวผมจะพาดูด้านข้างๆนะครับ นี่คือด้านข้าง แปลงนี้อนาคตไกลครับเพราะว่าเขากำลังจะขยายเมืองเนาะกาฬสินธุ์ นี่ครับอันนี้คือด้านบริเวณด้านข้างเนาะ นะครับก็ นี่ฮะนะครับจะไปอีกหนึ่งหมู่บ้านเนาะ นะครับอันนี้คือสถานที่ก่อสร้างนะครับที่กำลังสร้าง มหาลัย มหาจุฬา ราชวิทยาลัยนะครับของกาฬสินธุ์วิทยาเขตกาฬสินธุ์ นะครับก็ลงมานิดนึงเนาะนะครับลงมาจากถนน ลาดยางนะครับเราก็จะเห็นนะครับแปลงที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาเดิน ดูด้านหลังหน่อย ลึก280 เมตรนะฮะ นะครับห่างจากเทศบาลตำบลโพนทองแค่600 เมตรเอง ห่างจากถนนถีนานนท์กาฬสินธุ์สกลเนี่ยนะครับ 1.1 กิโลเมตรนะครับเข้ามาในจากทางหลักเนาะ แล้วก็ปตท.โพนทองหามแหเนี่ยนะครับก็คือประมาณกิโลครึ่ง นะครับประมาณกิโลครึ่งนะครับห่างจากบิ๊กซีโลตัสแล้วก็ตลาดโรงสีเนี่ยประมาณ4 โลกว่าๆนะครับด้านข้างก็ ติดถนน คอนกรีตด้วย นะครับติดถนนคอนกรีตด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดู ข้างในหน่อยนะครับว่าบริเวณมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับที่ดินของเรา นะครับเห็นได้ว่านะครับที่เนี่ยนะครับมันจะสูงกว่าถนนนะเห็นไหมฮะนี่คือบริเวณระดับถนนใช่ไหมครับ นะครับที่ดินของเราเนี่ยนะครับสูงกว่าระดับถนนนะครับตรงนี้คือน้ำไม่ท่วมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องถมด้วยนะครับเราขึ้นมาเห็นไหม นะครับบริเวณที่ผมยืนเนี่ยนะครับ สูงกว่าระดับถนนอีก นะครับเรามาดูนะครับข้างในอันนี้คือด้านข้างเนาะนะครับด้านข้าง นะ มันก็อาจจะดูแบบทึบๆหน่อยเพราะว่า มันมี มันสำปะหลังเนาะ นะครับมันสำปะหลัง นี่ฮะ บริเวณนี้นะครับ ครับผมเดินเข้ามาแล้ว นะครับสุดตรง ต้น ด้านหลังเลยนะครับ ยางพารานะครับแล้วก็ตรงนี้เลย ผมจะซูมให้ดู นะครับ ทิศฮวงจุ้ยดีมากเลยนะครับเพราะว่าหันหน้าไปทางทิศเหนือ นะครับมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับตรงนี้ร่มรื่น
สำหรับการเดินทางนะครับก็ออกมา เมืองกาฬสินธุ์ที่จะไปสกลนคร ตรง วงเวียนสามแยกอะครับสามแยกก็ตรงไปเรื่อยๆทางอำเภอสมเด็จ ก็จะผ่านปตท.โพนทองหามแห นะครับผ่าน2ปตท.เนาะแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงที่จะไป สำนักงานเทศบาล ตำบลโพนทองเลี้ยวซ้ายเข้าไป ประมาณสักกิโลหนึ่งอะฮะ สักกิโลหนึ่งก็จะเจอ ที่ดินของเราที่ รีวิว จะอยู่เยื้องๆสถานที่ที่จะก่อสร้างมหาลัย สงฆ์นะฮะด้านซ้ายมือนะครับก็ถึงแล้ว ที่ตรงนี้อยู่ตรงสี่แยกพอดีนะครับ เหมาะสำหรับที่จะ สร้างบ้านขายเนาะทำธุรกิจนะครับ ตึกแถวพวกนี้ อนาคตตรงนี้เจริญแน่นอนครับ ติดถนนสองฝั่งมีไฟฟ้า มีเพื่อนบ้านนะครับตรงนั้นแล้วก็รับรีวิวที่ดินนะครับทั่วกาฬสินธุ์เลยนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ ใครอยากต้องการที่จะขายที่ดินให้ผมไปรีวิวก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ